ถอดรหัสความสำเร็จของรถไฟฟ้าในนครจาการ์ตา อินโดนีเซีย ก็ประเทศอินโดนีเซียนะครับ เป็นประเทศที่มีขนาดประชากรมากที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีขนาดประชากรมากเป็นอันดับสี่ของโลกนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเมืองหลวงของเขาเนี่ยก็ต้องมีขนาดประชากรมากเป็นมหานครขนาดใหญ่ทีเดียว ในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วง สิบ ปีให้หลังเนี่ยนะครับ ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงมาก แล้วก็ณเวลานี้เขาได้ประกาศตัวเองเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงแล้วนะครับ แล้วความสำเร็จทางเศรษฐกิจตัวนี้เนี่ยก็ทำให้ขนาดประชากรเมืองเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะยิ่งในนครจาการ์ตาซึ่งเป็นเมืองหลวงของเขา แน่นอนว่านครจาการ์ตาอยู่ใน category หรืออยู่ในคำจำกัดความของคำว่า Mega City หรือว่าเมืองขนาดใหญ่ที่สุดของการจัดอันดับขนาดของเมืองของโลกนะครับ มีขนาดประชากรเฉพาะในเขตการปกครองของจาการ์ตาอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เกิน สิบ ล้านคน แต่ถ้าพูดถึงพื้นที่ที่ขยายนะครับ ต่อขยายออกไปกินพื้นที่เมืองต่อเนื่องกันลงไปในจังหวัดปริมณฑลข้างๆ เหมือนกับที่กรุงเทพมหานครขยายตัวของพื้นที่เมืองลงไปในจังหวัดปริมณฑลนะครับ ส่วนที่เรียกว่าเป็น Greater Metropolitan Area ของนครจาการ์ตาเนี่ยมีประชากรประมาณ สามสิบ ล้านคน แต่ว่าถ้ารวม commuter ก็คือคนที่อยู่ไกลออกไปไม่ได้อยู่ในจาการ์ตาและปริมณฑลเนี่ยไกลออกไปกว่านั้นเดินทางแบบ commuter คือเข้ามาทำงานไปเช้าเย็นกลับไปบ้านของตัวเองเหมือนกับที่คนที่อยู่จังหวัดอยุธยาเดินทางเข้ามาทำงานกรุงเทพทุกวัน แล้วก็เดินทางกลับไปนอนที่บ้านตัวเองที่จังหวัดอยุธยานะครับ ถ้ารวม ประชากรที่เป็น commuter จากจังหวัดอื่นนะครับ เข้ามาทำงานเข้ามาเรียนหนังสือหรือเข้ามาประกอบประกอบธุรกิจในตัวของนครจาการ์ตาเนี่ยก็จะมีประชากรประมาณ ห้าสิบ ล้านคน แต่ว่าใน ห้าสิบ ล้านคนเนี่ยนะครับ มี รถไฟฟ้าอยู่สายเดียวเองครับ แล้วก็เพิ่งเปิดทำการเมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นสายตามแนวเหนือใต้ของมหานครแห่งนี้ ยาวแค่ สิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีสถานีทั้งหมดอยู่แค่ สิบสาม สถานี ปริมาณผู้โดยสารนะครับ ผมหาดูเนี่ยตัวเลขยังไม่แน่นอน มีตั้งแต่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน คนถึงประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คนต่อวันเท่านั้น เมื่อเทียบกับรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ของเราเนี่ยเรียกว่าทั้งระยะทางที่เรามีเปิดให้บริการกับจำนวนผู้โดยสารเนี่ยเราเยอะกว่าเขาหลายเท่ามากนะครับ แต่ว่า มันมีการวิจัยอันหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าจะรองรับผู้โดยสารได้ไม่เยอะนักนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวันเนี่ยแต่ว่ากลับกลายเป็นโครงการที่มีการประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วไม่ใช่คนอินโดนีเซียเองหรือว่าสถานศึกษาหรือว่าสถาบันใดในประเทศอินโดนีเซียเป็นคนประเมินหรือว่าบอกว่ามันประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าเป็นบทความของคุณเกรซ สแตนโฮปนะครับซึ่งเป็น นักวิจัยอยู่ที่ Development Policy Center ของ Australian National University ประเทศออสเตรเลีย เขาได้ทำการศึกษาแล้วเขาก็ได้เผยแพร่บทความอันหนึ่งที่พูดถึงความสำเร็จของรถไฟสายสั้นๆอันนี้ในมหานครที่มีประชากร สามสิบ ล้านคนและถ้ารวมคอมพิวเตอร์ ห้าสิบ ล้านคนแต่รองรับแค่ หนึ่งหมื่น ขออภัยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวันใน สิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องเห็นภาพก่อนก็คือว่าแน่นอนว่าในมหานครขนาดนี้มีประชากรหนาแน่นขนาดนี้เนี่ย ปัญหาเรื่องของการที่จะเดินทาง นะครับโดยที่รถไม่ติดเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากๆแล้วก็ต้องอยู่ในราคาที่เหมาะสมเพราะว่าแน่นอนมหานครก็มีคนที่มีรายได้น้อยและรายได้ปานกลางอยู่มากและในมหานครที่ขนาด สามสิบ ล้านคนของคนพักอาศัยเนี่ยแน่นอนว่าการจราจรติดขัดมากอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องของมลภาวะนะครับทางอากาศมีปัญหาเรื่องของเอ่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่างๆการปล่อยควันพิษต่างๆนะครับแต่ว่ามันก็เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจตามมาจากการเดินทางเหล่านั้นซึ่งในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าสิบ นะครับ จะมีประชากร หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นประชากรเมืองแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีความจำเป็นต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเมืองเพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะซึ่งในตัวของนครจาการ์ตาเนี่ยก็คือมีสิ่งที่เรียกว่า Mass Rapid Transit System หรือว่า เอ็ม อาร์ ที นะครับตัวย่อแบบเดียวกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ของเราเลยนะครับขอขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ แน่นอนว่านครจาการ์ตาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของรถติดเป็นอันมากนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของคุณภาพอากาศเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นราคาค่าขนส่งยังแพงมากเพราะว่า ค่าใช้จ่ายเฉลี่ย ของประชากรในนครจาการ์ตา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาเสียเงินกับค่าเดินทางเป็นจำนวนมากสมมุติว่าถ้าบอกว่า มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับรายได้ขั้นต่ำของคนจบปริญญาคนจบปริญญาตรีในบ้านเราเนี่ยเสียค่าเดินทาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็คือเสียค่าเดินทางเดือนละ สามพัน บาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใหญ่ทีเดียวกับรายได้ตัวนี้นะครับแล้วราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ระบบขนส่งมวลชนต่างๆของเขาเนี่ยแม้ว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นขนส่งมวลชนทุกประเภทนะครับทั้งรถเมล์ทั้งรถไฟฟ้าและอื่นแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นระบบ ที่เป็นระบบล้อล้อล้อยางนะครับจะมีขนาดแตกต่างกันไป ระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย พื้นที่ครอบคลุมของระบบขนส่งมวลชนในตัวของนครจาการ์ตาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือระบบขนส่งมวลชนเนี่ยเขาได้พัฒนาให้ครอบคลุมพื้นที่เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นแล้วก็มีระบบสนับสนุนหรือว่าพวก informal feeder นะครับก็คือเอ่อระบบต่างๆที่เหมือนกับวินมอเตอร์ไซค์ของเราที่ไม่ได้เอ่อเป็นการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการกับภาครัฐแม้ว่าจะมาลงทะเบียนก็ตามแต่ไม่ได้ถูกเอามาวางแผนร่วมกันอยู่ในแผนของระบบคมนาคมขนส่งของรัฐนะครับ แบบนั้นเนี่ยประเทศอินโดนีเซียก็มีเหมือนเราครับมีวินมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเดินทางมากๆของประชากรในประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ในตัวของนครจาการ์ตาเนี่ยยิ่งมีบทบาทสำคัญมากกว่าในพื้นที่อื่นๆอีก แม้ว่าจะมีระบบต่างๆที่จะเข้ามาทำการสนับสนุนแล้วก็มีการควบคุมกฎระเบียบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการที่จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับเป็นเรื่องของระบบดิจิทัลที่เข้ามาช่วยนะครับมีการไปลงทะเบียนนะครับให้เป็นระบบกึ่งเป็นทางการมากขึ้นแล้วก็มีการควบคุมมาตรฐานต่างๆนะครับผ่านแอปพลิเคชันจากการเรียกออนไลน์ก็คือ Gojek กับ Grab นะครับ แต่แน่นอนครับว่าใน มหานครขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยระบบขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆที่จะแก้ปัญหาทั้งประสิทธิภาพในการเดินทางและแก้ปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดหมายรวมไปถึงเรื่องของมลภาวะทางอากาศอันเกิดจากการใช้ยานพาหนะส่วนบุคคลเป็นจำนวนมากนะครับนครจาการ์ตาแล้วก็รัฐบาลกลางของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็พยายามผลักดันตัวนี้ขึ้นมานะครับโครงโปรเจกต์ เอ็ม อาร์ ที ซึ่งโปรเจกต์นี้ก็เป็นโครงการที่อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติของเขาตั้งแต่ปี สองพันห้า แต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือแล้วจะเอาเงินมาจากไหนเพราะว่าเป็นโครงการที่ต้องใช้ต้นทุนเงินทุนเป็นจำนวนมากแน่นอนว่าเขาต้องไปกู้ครับแล้วก็ไปกู้จาก เจ บิก นะครับหรือว่า Japan Bank of International Corporation ก็คือเอ่อเงินกู้ของประเทศของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ปล่อยกู้ให้กับโครงการเพื่อพัฒนาประเทศของประเทศกำลังพัฒนาต่างๆซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ ประเทศเดียวที่ใช้นะครับ ประเทศไทยก็ใช้ครับ แล้วก็โครงการชื่อเดียวกันเลยครับ เอ็ม อาร์ ที Project ของประเทศไทยก็ใช้เงินกู้จาก เจ บิก เช่นเดียวกัน ก็คือรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นเช่นประเทศอินเดียก็ใช้ตัวนี้ แต่ว่า สิ่งที่ เจ บิก ให้มาเนี่ยก็คือให้แต่เงิน แต่ว่าตัวนครจาการ์ตาเองเนี่ยได้จัดตั้งองค์กรนะครับ เพื่อจะทำการบริหารจัดการและก่อสร้างรถ เอ็ม อาร์ ที นี้ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยครับ ที่จัดตั้งองค์กรเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็ถือหุ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นเจ้าของทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด แล้วก็แน่นอนว่าด้วยเงินกู้ของ เจ บิก เนี่ยเขาจะต้องมีข้อกำหนดว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะต้อง ได้รับนะครับความรู้แล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยี transfer ต่างๆ เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการเทคนิคสูงขนาดของรถไฟฟ้าเหล่านี้ได้ โครงการนี้ครับเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แต่ว่าแน่นอนว่า เป้าหมายก็คือจะเอามาเป็นระบบขนส่งหลักนะครับ ระบบขนส่งมวลชนหลัก ของตัวของเมืองหลวงขนาดนี้ เมืองใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ระบบอื่นๆก็จะลดบทบาทหน้าที่เป็น feeder นะครับ แล้วก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการที่จะลดปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมจากมลภาวะทางอากาศ แล้วก็มลภาวะอื่นอันเกิดจากการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าระบบขนส่งมวลชนล้อยางเป็นหลักนะครับ แต่ว่าการก่อสร้างตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องทำการพิจารณาเทคโนโลยีในการก่อสร้างที่สอดคล้องกับสภาพภูมิศาสตร์ของตัวของนครจาการ์ตา เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถูกสร้างเพื่อจะสามารถรับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่แมกนิจูด แปด ใน Richter Scale นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในพื้นที่แล้วก็อยู่ในระดับที่สามารถรองรับกับน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าตัวของนครจาการ์ตาเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเขาคำนวณคาบอุบัติที่ สองร้อย ปี ซึ่งปกติเนี่ยคำนวณคาบอุบัติสูงสุดในการคำนวณว่าความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมเนี่ยคำนวณแค่ร้อยปีนะเท่านั้นนะครับ แต่อันนี้เนี่ยใช้การคำนวณคาบอุบัติถึง สองร้อย ปี เพื่อรับประกันว่าระบบเนี้ยจะไม่ได้รับผลกระทบจากการเกิดน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์พิเศษหรือ สถานการณ์ที่ฝนตกโดนเรื่องของพายุเข้าอย่างไรก็ตามนะครับ จะไม่ได้รับการกระทบกระเทือน ต่อการเกิดอุทกภัยตัวนี้ได้ แล้วก็มาสู่สาระสำคัญของเนื้อเรื่องคลิปอันนี้ก็คือว่าแล้วรถไฟฟ้าสายสั้นๆเมื่อเทียบกับมหานครใหญ่ขนาดนี้มันถูกประเมินว่าประสบความสำเร็จอย่างไรนะครับ เขาใช้คำว่า best practice ทีเดียวนะครับ ก็คือการลงมือทำงานจริงหรือโครงการจริงที่เรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในแง่ของการพัฒนาเมือง โดยที่มีองค์ประกอบสำคัญ สอง ตัว ก็คือ Transit Oriented Development หรือการพัฒนาพื้นที่รอบสถานี กับอีกคำหนึ่งคือ Land Value Capture คือการที่เอา ผลประโยชน์หรือว่ามูลค่าเพิ่มจากการที่ที่ดินได้รับการพัฒนาอันเนื่องมาจากมีโครงการรถไฟฟ้า มีสถานีรถไฟฟ้าเข้าไปอยู่ในพื้นที่ แล้วเอา ส่วนต่างของรายได้หรือว่ามูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกลับมาช่วยทำให้เมืองแล้วก็ระบบรถไฟฟ้าเนี่ยมีเงินทุนในการพัฒนาต่อยอดไปมากขึ้นนะครับ โดยที่การพัฒนาตัวนี้เนี่ยผมขออนุญาตขยายความของแต่ละตัวนะครับ Concept Transit Oriented Development หรือการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีเนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือเป็นการทำการประสานการพัฒนาระหว่างการเป็นสถานีของระบบขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะนะครับของรถ เอ็ม อาร์ ที นี้ซึ่งมีปริมาณผู้โดยสารเป็นจำนวนมาก เมื่อเทียบกับยานพาหนะประเภทอื่นมารวมตัวกันอยู่ในพื้นที่นี้ค่อนข้างมาก และมีประสิทธิภาพสูง มี รูปแบบของการเดินทางที่มีความมั่นคงสูง เพราะไม่ไปปะปนกับยานพาหนะล้อยางประเภทอื่นบนถนนที่รถติดอยู่แล้ว ประสานกับการพัฒนาพื้นที่พาณิชยกรรมและที่อยู่อาศัยรอบสถานี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพื้นที่รอบสถานีเนี่ยก็จะมีความสามารถหรือว่ามีโอกาสที่จะลดการใช้ยานพาหนะส่วนบุคคล หรือเอาง่ายๆครับตรงไปตรงมาคือรถยนต์ส่วนตัวลงนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการกระจุกตัวของการพัฒนาอย่างเข้มข้นและมีความหนาแน่นสูงอยู่รอบสถานี เพราะฉะนั้นจะสามารถช่วยแก้ปัญหา Urban Sprawl หรือการขยายตัวทางราบ โดยมีความหนาแน่นต่ำออกไปสู่พื้นที่ชานเมืองได้มากขึ้น แล้วก็ลดผลกระทบภายนอกนะครับต่างๆของการขยายตัวทางราบของเมืองออกไปในพื้นที่ชานเมืองได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่เมืองลงไปในพื้นที่เกษตรต่างๆนะครับ ก็ทำลายพื้นที่เกษตรชั้นดี ลงไปในพื้นที่อ่อนไหวด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นการทำให้พื้นที่รอบสถานีซึ่งมีศักยภาพในการพัฒนาสูงและไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากระจุกตัวและมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น ก็ลดการขยายตัวทางราบของเมืองที่จะทำลายสิ่งแวดล้อมลงไปได้นะครับ สำหรับโครงการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีของโปรเจกต์ เอ็ม อาร์ ที ของตัวของนครจาการ์ตาเนี่ยได้รับความช่วยเหลือทางเทคนิคจากไจก้านะครับหรือว่า Japan International Cooperation Agency นะครับซึ่งเขาจะให้ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิคต่อประเทศกำลังพัฒนาในประเด็นต่างๆ เขาก็ ออกวางแผนออกมาว่าจะมีการพัฒนาพื้นที่พาณิชยกรรมแล้วก็พื้นที่ที่อยู่อาศัยชั้นดีนะครับสอดคล้องกับระดับรายได้ของประชากรโดยรอบเนี่ย อย่างเข้มข้นรอบสถานีของรถ เอ็ม อาร์ ที ของเขานะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เปลี่ยนถ่ายสู่ยานพาหนะประเภทอื่นอย่างมีประสิทธิภาพมีพื้นที่โล่งว่างพื้นที่สวนสาธารณะและระบบสาธารณูปการต่างๆที่ สามารถรองรับทั้งพาณิชยกรรมและแหล่งงานบริเวณนั้นได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นหลักการของ Transit Oriented Development ไม่ได้แค่เพิ่มผู้โดยสารให้กับระบบขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะเท่านั้น แต่เป็นการเติมองค์ประกอบต่างๆ ที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสมดุลระหว่างแหล่งงานกับที่อยู่อาศัย หรือว่า Jobs and Housing Balance อยู่ในพื้นที่รอบสถานี เอ็ม อาร์ ที ของจาการ์ตาด้วย มีอะไรบ้างครับที่เขาใส่องค์ประกอบที่ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีไป มีสวนสาธารณะ มีห้องสมุดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของร้านค้าของชุมชน อยู่ใต้สถานี เอ็ม อาร์ ที เนื่องจากสถานีรถ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็รางของรถ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยเป็นรางลอยฟ้าเหมือนกับรถ บี ที เอส ของบ้านเรานะครับ อีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ระบบขนส่งมวลชน เอ็ม อาร์ ที ของนครจาการ์ตาเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ คือ Land Value Capture หรือว่าการที่จะทำให้เอาผลต่างหรือผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ราคาที่ดินที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันเกิดจากการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีเนี่ยเข้ามาเฉลี่ยหรือเข้ามาเป็นองค์ประกอบที่จะนำมาสู่การพัฒนาเหมือนมีเงินเพิ่มขึ้นนะครับ จากการพัฒนาตัวนี้โดยที่รัฐจะเป็นคนเก็บผลประโยชน์ตรงนั้นแล้วกระจายผลประโยชน์ตัวนั้นออกไปอย่างทั่วถึงเท่าเทียมเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ มหานครทั้งหลายในโลกใช้ตัวนี้หมด แล้วก็ตัวอย่างถ้าจะให้ยกยกตัวอย่างมหานครเพื่อนบ้านเราหรือเอ่อเมืองต่างๆที่อยู่ในตัวของทวีปเอเชียก็มหานครโตเกียว ประเทศสิงคโปร์ทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ฮ่องกงก็ใช้แบบนี้ แล้วก็ใช้กับการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีครับ เพราะว่าเมื่อเกิดสถานีรถไฟฟ้าไปแน่นอนราคาที่ดินโดยรอบต้องเพิ่มขึ้น ดังนั้นสิ่งที่มหานครในโลกทำกันก็คือว่าเมื่อนะครับสามขั้น การมีสถานีรถไฟฟ้าทำให้ มูลค่าที่ดินโดยรอบเพิ่มขึ้น ดังนั้น value creation ขั้นที่หนึ่งนะครับ value creation เกิดมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ขั้นที่สองครับ recovery คือใช้กลไกของรัฐเนี่ย ไปดึงส่วนต่างของมูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าเจ้าของที่ดินโดยรอบเหมือนถูกหวยครับ เพราะเอาเงินภาษีของ คนในเมืองนี้หรือเอาภาษีของคนทั้งประเทศเนี่ยมาทำสถานีรถไฟฟ้ามาทำรางรถไฟฟ้าแล้วคุณมีที่ดินบังเอิญนะครับ มีที่ดินอยู่นั้นคุณถูกหวย ราคาที่ดินคุณเพิ่มขึ้นเกิด value creation นะครับจาก เงินภาษีของประชาชนทุกคนดังนั้นก็เป็นเรื่องชอบธรรมตามปกติที่รัฐบาลทั้งหลายในโลกเขาทำกันหมดนะครับ ก็คือไปเอาบางส่วนไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับ ของมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอันเกิดมาจากการถูกหวยด้วยเงินภาษีของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยกลับคืนมาในขั้นที่สองที่เรียกว่า recovery และขั้นที่สามครับ ก็คือการ redistribution ไม่ได้เก็บเงินเข้ามาเฉยๆครับ แต่เอาเงินที่ เก็บมาเนี่ยเงินที่เกิดตัวของมูลค่าเพิ่มจากโครงการของรัฐไปลงในพื้นที่นั้นเก็บเข้ามาแล้วไม่ได้เก็บเข้ามาเฉยๆครับแต่จะ redistribution คือกระจายออกไปใช้ประโยชน์ต่อส่วนรวมเพราะฉะนั้นโครงการ ที โอ ดี โครงการ Transit Oriented Development รอบสถานี เอ็ม อาร์ ที ของ ตัวของนครจาการ์ตาเนี่ยก็ใช้หลักการนี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขา เอา มูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ ประเมินมูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้นจากเจ้าของที่ดินภาคเอกชนเสร็จแล้วก็ดึงเงินกลับเข้ามานะครับส่วนต่างบางส่วนกลับเข้ามาแล้วก็เอาเงินนี้เนี่ยเข้าไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งสาธารณูปโภคและสาธารณูปการของพื้นที่โดยรอบเพราะฉะนั้นการพัฒนาที่ดินโดยรอบก็มีระบบมีระเบียบมีแนวทางที่ถูกต้องและที่สำคัญครับมีเงินทุนในการพัฒนาเพราะฉะนั้นการที่พื้นที่โดยรอบมีโครงสร้างพื้นฐานทั้งสาธารณูปโภคสาธารณูปการและคมนาคมขนส่งที่ดีขึ้น มูลค่าที่ดินก็เพิ่มขึ้นภาษีอันเกิดจากภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีนิติบุคคลค่าธรรมเนียมต่างๆก็เพิ่มขึ้นรายได้ก็กลับเข้ามาสู่เมืองแล้วลงทุนกลับไปในพื้นที่สาธารณะสาธารณูปการต่างๆซึ่งอยู่รอบสถานีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบตัวนี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทางประเทศออสเตรเลียเนี่ยมองว่ากลไกสองตัวนี้การพัฒนาพื้นที่รอบสถานีกับ Land Value Capture ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับโครงการ เอ็ม อาร์ ที ของนครจาการ์ตา แต่ว่าความสำเร็จอันนี้เนี่ยชี้วัดอย่างไรนะครับลองมาดูตัวเลขในเชิงของเศรษฐกิจดู ถ้าเอารายได้ของ เอ็ม อาร์ ที มาแตกเป็นประเด็นต่างๆนะครับ ค่าตั๋วโดยสารเนี่ยนับเป็นรายได้เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของต้นทุนทั้งหมดคือเอามาช่วยต้นทุนแค่เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับเป็นเรื่องของรายได้ทางอ้อมเช่นเรื่องของค่าโฆษณาทั้งบริเวณสถานีและที่ตัวรถนะครับค่าเช่าพื้นที่ร้านค้าต่างๆนะครับในตัวของสถานีแต่ว่ามันก็ไม่พอหรอกครับแต่สิ่งประเด็นสำคัญที่เขาจะต้องเอามาเพิ่มเติมก็คือผลประโยชน์ต่อส่วนรวมเช่นการลดมลภาวะทางอากาศการลดรถติด การลดเวลาในการเดินทางการทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นการที่เอกชนสามารถลงทุนหรือพัฒนาพื้นที่โดยรอบได้ดีขึ้น ตัวนี้ ใจกล้านะครับเขาคำนวณออกมาเขาบอกว่า มีอัตรา การผลตอบแทนทางเศรษฐกิจโดยรวมอันเกิดจากโครงการ เอ็ม อาร์ ที แล้วมีการใช้ Transit Oriented Development และ Land Value Capture เข้ามาตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดผลประโยชน์นะครับ Return นะครับกลับมาที่เมืองเนี่ยถึง เจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อฐานของเงินที่ลงทุนไปต่อปี แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับ เจ บิก เนี่ยมันแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นจากผลการประเมินเนี่ยเขามองว่ารายได้จาก สาม แหล่งก็คือค่าตั๋วโดยสาร ค่าโฆษณา ค่าเช่าพื้นที่อยู่ในสถานี บวกกับ Social Return on Investment หรือว่า เอส อาร์ โอ ไอ อันเกิดจากอรรถประโยชน์โดยอ้อมของการมีรถ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยมันคุ้มแล้วก็เป็นประสิทธิภาพที่ดีหรือเป็นประโยชน์ที่ดีให้กับนครจาการ์ตา จากความสำเร็จอันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการขยายต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นเฉพาะในตัวนครจาการ์ตาเองก็จะมีรถไฟฟ้าสายที่สองนะครับสายที่มีอยู่ที่พูดถึง เอ็ม อาร์ ที ตัวนี้ที่เราคุยกันว่าประสบความสำเร็จเนี่ยคือสายเหนือใต้แล้วก็กำลังจะสร้างสายตะวันออกตะวันตกแล้วก็จะมีมาเพิ่มอีกหลายสายนะครับแต่ไม่ได้จบแค่นี้ครับไอแนวคิดที่จะเอา Transit Oriented Development แล้วก็ Land Value Capture มาใช้กับการพัฒนาสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็โครงการรถไฟฟ้าเนี่ยก็เอาไปใช้ในเมืองอื่นอีกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาหวังว่าจะใช้กับ เมืองที่เขาวางแผนว่าจะเป็นเมืองหลวงใหม่ของประเทศของเขานะครับอยู่ในขั้นวางแผนอยู่นะครับชื่อนุสานทารานะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีประชากรเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านคนซึ่งจะเปิดใช้งานในปี สองพันสี่สิบ เพราะฉะนั้น สองคำสำคัญอันนี้ครับหรือสองเครื่องมือสำคัญ Transit Oriented Development การพัฒนาพื้นที่รอบสถานีและ Land Value Capture การเก็บเอาผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นจากการที่พัฒนา ระบบขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะซึ่งทำให้ราคาที่ดินโดยรอบเนี่ยเพิ่มขึ้นเอาส่วนต่างบางส่วนกลับมาแล้วเอาตัวนี้มาทำการพัฒนามันก็ต่อยอดนะครับยิ่งเกิดหมุนหรือเกิดเรื่องของ multiplier effect หรือคำว่าตัวทวีในการพัฒนาพื้นที่ขึ้นไปอีกนะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นบทเรียนที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะนำมาปรับแต่งใช้กับระบบขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะและการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีของรถไฟฟ้าบ้านเราเป็นอย่างยิ่งวันนี้ต้องลาไปแค่นี้กับ ถอดรหัสบทเรียนความสำเร็จของรถไฟฟ้าในนครจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ